สายตัวเร็ว สายตัวเร็ว สวัสดีครับ ก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะไปเดินออกกำลังกาย มีพี่บุญคองไปด้วยนะครับผม มาเลยไหม
รอเชือกนะ
เดินข้างพี่บุญคองเลย ฮะ สองหนุ่มสองมุมครับ อันนี้ ออกเดินเล่น เดินออกกำลังกาย ย่างคือขาพันกันยังสั่นละลูก มา ทางนี้มืด เห็น เห็นไหม มา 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 มันมือ <laughs> เออ ย่างมาอยากย่างเด้เพิ่น มา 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 เมะ
ออกกำลังกายบ่เนี่ย
ครับ บ้านน้องแก้วตา มาดูบรรยากาศยามค่ำของเลิศลักษณ์ อาบน้ำให้แล้วนะครับผม แต่มาเล่นดินอีก คอใหญ่มากเลย เดินคู่กับพี่บุญคองครับนี่ หนุ่มหล่อ มือเปตอง ย่างยังพี่ลูก แย่งหญ้าจากพี่แล้ว เดินไปกินไปครับผมเดินไปกินไป อ๋อคือแข้งเนาะ
นี่ใช้เจียวไม่ได้เมา
เก็บ โอ้ สงสัยหิวไม้แล้วต้องบอกพ่อกับแม่ไปตัดไม้มาให้กินแล้วนี่ มาเบน งานการขนนอีหลีที่เพิ่น นี่มา สามเชือก เลิศรักเดินหลังเพื่อนเลยครับผม เลือดเราเดินหลังเพื่อนเลยครับ
ครับผม
เป็นเด็กต้องเดินหลังเพื่อนครับผม
นะ
เพราะว่าสาวๆหนุ่มเบา
ให้ความต่ำ แต่เชือกนี้น่าจะมีความผิดนะ
สาวเขาจูจีกันอยู่ครับเราเป็นเด็กเราต้องเดินหลังเพื่อน แย่งยากกันแล้ว
ดู โอเคครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับ วัดออนไลน์ไหม เอาไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
อยู่ประสานงานนะไหม
งานเข้าเลือดเจอควาย การเป็นยังไงมองเห็นหรือเปล่า มองไม่เห็น
ไปตัดแถวนี้ฉันก็เวลานี้ตัดไปเลย
ไอ้เพื่อนแย่งพี่แล้ว
ไม่เคยสู้เลย
มาแบ่งหนูด้วยเออ <laughs> เสร็จเลือดรักแล้ว
ฉันใช่
เสร็จเอ้ย เป็นอหย่างไม่ตีเจ้าของตีน้อง
ตาของพ่อลึกลับ
ไม่ตีข้างจากของตกใจ
รักสุดท้ายขบวนนะครับ
ปล่อยให้นมบ่าวสาวเขาจูจีกัน โอ้ย ไม่กินแล้วโยนทิ้งเลย ข้อหาทำร้ายร่างกาย
ไป บากมอมอง
ทำร้ายร่างกายพี่เลิศพี่เลิศไม่กินเลย
แต่ตึกนี้นั่นที่ไหน
กระบอกก็ช่วยกระบอกก็แต่กระบอก
น้องยอดทองกับน้องราชตะ
ว่านะ เจอบางช่วยไปฟัง ที่เราทำ มีกับคนงานนี้ ใครตะกุยที่ให้
เป็นยังล่ะซัก เป็นยัง อย่าตะปู ใครแน่ไปล่ะ ใครแน่ยัง อ๋อ หายเร็วๆหายเร็วๆ
ไอ้มุกว่าไอ้โอ๊ตโอ้ไอ้ตุ้น โอ้ว่า
เฮ้ยอะไรอะไรเลิศอะไรลูกอะไรครับ อะไร
จะพูดซ่อมให้ก่อนจะพูดซ่อมพอ จะมีใครเนาะ เรียบร้อยเนาะ
คือว่าไปงอกไปงอกได้ บอกแล้ว แต่แค่ตรง ว่าไป
เป็นเด็กต้องอยู่หลัง เป็นเด็กต้องอยู่หลังเพื่อน หลังพี่ๆ
จ่ายชุดเลยนะ จ่ายบ้างหรือเปล่า พอแล้วให้กู ไอ้ก็คุณจ่ายปลาอีก
มองซ้ายมองขวาไม่มีรถ ไปเลย แอบซ้ายบ้างลูกแอบซ้าย เดี๋ยวเรา รอติดตามชมกันได้นะครับ มาหาน้องดาวน้องดาวไม่อยู่ โอ้น้องดาวมาอยู่นี่นี่เอง
มาแล้วมิ่งมิ่งนี่แหละมิ่งมาแล้วพี่น้องนี่มาแล้วมาแล้วสู้มิ่งไม่ได้หรอกมิ่ง
เฮ้เฮ้เฮ้มึงจะได้กลางตัว
เดี๋ยวติดตามคลิปวิดีโอหน้าใหม่นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเด้อเติมแบงค์เดี๋ยวผมมาเติมแบงค์มาเสียบต่อก่อนเนาะ
เฮ้เฮ้
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับเจอกันใหม่
อย่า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 ป้าไปใส่
เลิศลักษณ์ก็มาเจอกันแล้ว คลิปวิดีโอใหม่นะครับผมบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
ครับ ครับ ไปใช้นั่นยังไปใช้
โอ้ยแบกกันดิเมื่อตอน
ไปใช้
พี่เลิศอย่าโชว์นะพี่เลิศเดี๋ยว โชว์เหมือนเดิมนะ
<laughs> ว้าน้องมิ่ง
อย่าโชว์อย่า
ว้าย เดี๋ยวยังลูก ฮะ เดี๋ยวนี้ยังครับ ยังล่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เลิศ <laughs> เออพ่ออ้วนกลัวพ่ออ้วนกลัว
อะไรนี่
มิ่งอย่าหลุดมาเด้อมิ่งพวดแล่นพันเลยนี่ เอาละพี่กับน้องอยู่ด้วยกันแล้วครับ เอาแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว เห็นพี่มา หายห้าวเลย
วิ่งบอก ให้พี่เลิศกับพี่ดาวมัดรวมกันเนี่ยวิ่งแบบสู้วิ่งนี้ไม่ได้เลย
เฮ้ย
เอาอะไรมัดขาห้ามัดกัน มันมี
พี่เลือกทำอะไรครับเอาอีกแล้ว เฮ้ยแล้วได้ได้ปะ ตาพี่เลิศเออโอ้ยเจ็บบ่ล่ะลูกฮะเจ็บบ่ล่ะลูก ฮะเจ็บบ่ เอาแล้วได้เวลาแก้แค้นพี่คืนแล้ว แกล้งพี่คืนแล้ว
พุกไปเรื่อยเลย
ดาวมันร้าย แกล้งพี่คืนแล้วดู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 
นี่ครับหัวของเล่นครับ
เนี่ย ไปเลี้ยงหยังในต้นไม้
ดูตาดูตา ดูตาพี่น้อง
ไปเลี้ยงหยังในต้นไม้
เฮ้ย
ไปเลี้ยงหยังในต้นไม้
ไปรีบน้อยๆเดี๋ยว คืออะไร ยังดูสองพี่น้องมันร้ายไอ้สองพี่น้องนี่มันร้าย
หาเกาะกำบังหาเกาะกำบังด่วน
เราต้องหาเกาะครับผม
เพราะว่าพี่กับน้องมาแล้วหาเกาะกำบังด่วน
ไอ้
เม่งมาเม่ง
แล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยแบตปกติเมิดบ้านนี่ได้ก่อน
เอาดูโชว์แล้วน้องมิ่งโชว์แล้ว เอานอนลงลูกคแมนดินเย็นกันนอนลงนอนลง
อ้วนขออนุญาตออกจากไลน์นะครับแม่ครับผมนะครับแม่
นี่ ได้แล้ว เลือดเลือด
แม่เย็นบอกมาแล้วพอแล้วบอกเมียมาตำมะละกอช่วยเลย
เลือดแย่งน้องไหม เลือดแย่งน้องไหม ห่วงแล้วห่วงแล้ว
นะเดี๋ยว
ห่วงแล้ว
แม่ดูช่อง
มาเม่งนะมาไม่ได้ดีไหมนะ
คุณยายก็ได้ครับผม
ทำอะไร ทำอะไรไปไหนเฮ้ยมาแย่งห่วงน้องแล้ว มาแย่งยางรถน้องแล้วไอ้นี่ขาหลังขาหลัง
สองพี่น้องก็ยอม
แล้ว เลิศ
ขอบคุณนะครับ
หนูดาวห่วงแล้ว เอา เอา ได้ปะล่ะ
มีจะตั้มเขามีปัญญาอยู่เพื่อนขนาดนั้น
เอาเอาแข่งกันเอา เอาซอยกัน เอาซอยกัน เลิศถอย
ถอยเลยถอย
เออ พอเลิศนี่นั่นพอเลิศนี่นั่น ถอยมา เห็นพอเลิศมานั่น นี่ขาหลัง
โอ้ยเตะกันละบาด
ขาหลังละ นี่ นี่นี่ขาหลังขาหลังเอ้ยยะยะ
เอาไปใจพี่กับน้อง
เอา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 ขาหลัง เตะเตะไปน้องเล่นนะ
เออเดี๋ยวน้องเลย
เตะไปห่วงแล้วห่วงแล้ว ห่วงแล้วนอนทับแล้วว้ายก็ใครบึงบึงบึงน้อง
เอาดันออกบัด
น้องนั้นดอก
ดันพี่ออก
เออ เออ แย่งกันเล่นแล้วครับ เออเออ เออโอ้เตะเตะใส่ไฟนั่นเฮ้ย
เอ้ยเตะไปใส่
เตะไปใส่อี
ให้น้องเล็ดเว้ยเตะทิมบัดนี้
โอ้ยโอ้โอ้ เตะ
เออนั่นน่ะดาวดันออก
น้อง น้องก็ดันออกครับน้องก็ดันออก พี่เลิศของผมพี่เลิศของผมเอ้ยเลิศเอ้ยเอาแล้วเอาแล้วงานเข้าแล้ว FC
งานต่อได้ไป ทำไมน้องเล็ดน้ำ
เก็บมาเก็บมาเก็บมาเก็บเก็บมาเก็บมาลงมามา
ไปเก็บไปเก็บไปน้องเล็ดน้ำ คุณนิ่งเด็ดคุณ
เก็บหอบมาถือมาหอบเออเก็บเก็บมาเก็บดีๆ จับเออจับมาเก็บมาเก็บมาให้น้องเลยน้ำเก็บมา อู้ เอาให้ขึ้นแล้ว
เอา เฮ้ยเฮ้ยดาวยัน
อ่ะแบ่งกันเล่นลูกแบ่งกันเล่น
แย่งผมไว้น้องญาติ
โอ้
เอาแย่งกันพี่กับน้อง
เออพุ่นน้องดันออกแล้วอย่ามาเล่นของผม นี่อย่ามาเล่นของผม
เอาพี่น้องแย่งกันละเด้อบาด
เอาแล้วแย่งกันแล้ว
สิ่งแย่ง รอรถครับ ไม่ใช่แย่งสาวนะครับ
ศึกชิงล้อรถ เฮ้ยเข่าขาหลังแล้วเข่าขาหลังแล้ว
ดัดบี้ออก
เฮ้ยเข่าขาหลังแล้วเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เอาเบอร์ ฉลาดอีกเอาใส่ขาหลังไว้เออเออยืดใส่ละ ยืดใส่ละเอาเจ้าเจ้าเจ้าเตะไปใช้
เอา
เตะไปใช้นั่นโอ้ยตะเลิด <laughs> พี่วางอย่างอยู่พี่มานี่มามามา มาเก็บ
เก็บไม้น้องเลยน้ำ
เก็บเก็บไปน้องเลยน้ำเก็บไป เก็บไปน้องเลยน้ำไปถือไปถือไปถอยพี่
ยังล่ะ
ไปแล้วเอา
เตลิดเลย
เอา งานเข้าแล้ว งานเข้าแล้วครับ FC
เอาแย่งกันเฮ้ยเตย
ยะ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 ศึกชิง ศึกชิงยางรถเอา
โอ้เมื่อกี้
ศึกชิงยางรถกับห่วงต่อไม้เอา เอา เอากักๆเลยทีนี้เอา เอาเออเลิศเลิศเลิศ
ง่าหักเด้อง่าหักเด้อ
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ง่ากระเด็นเด้อง่ากระเด็นเด้อ
ยะ
ไว้นี่ละไว้นี่ละ เด่นไว้นี่ละ
เลิศจะไปแง่นอกมันนั่น
เอาเลยเด้อบัด
เลิศ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเตะใส่เพื่อนทีล่ะเฮ้ยเบิ่ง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 เออพุ่นเครียดแล้วเครียดแล้วบ่ได้เล่นห่วงยางเขาเออบ่ได้เล่นยางรถเขาเครียดแล้วพุ่นน่ะทั้งพุ่นน่ะทั้งเครียด เฮ้
เล่นอย่างเดียว
เออพุ่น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 
เอาดีๆเลย
เฮ้ยเลิศ
ย้ายลงที่ย้ายน่ะตะเลิดที่น่ะ
มานี่มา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 
โอ้ยเป็ด
นั่นให้น้องเล่นให้น้องเล่นให้น้องเล่นเออ เอาเบื้องหลังห่วงอีกห่วงไม่ให้น้องเล่นอีกเตะเตะเตะอย่าละ ไอ้นั่งได้แล้วเออ
เก้า
เกลียดไอ้พี่แล้ว เกลียดเกลียด
โอ้ย
เลิศเดี๋ยวเฮ้ยเตะเพื่อนนี่เพื่อนนี่นี่เลิศ
เลิศปะ
เฮ้ยห่วย ถอย นี่นี่ดาวเก็บไว้ดาว เออเก็บไว้เออเก็บไว้เก็บไว้ไปเลยยังไง นี่ไว้น้องดาวเก็บไว้แล้ว
โอ้ผมก็ พอแล้วเพื่อน
นี่ดูดูดูเขาทำพี่เลิศ
มิ่งมึงเงินยังเลยวะ
โอเคครับ FC สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้แล้วต้องมาพี่เลิศกลับบ้านด่วนเลย
เออ
คึกแล้ว
เออพี่เลิศนี่ดีคัก
คึกแล้วคึกแล้ว ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย